จอยก็จะเอาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำหมูฝอยจ้ะนะ หมูหวานฝอยจ้ะ จะทำไว้ให้น้องแอนน้องไม้เนาะ เพราะว่าเขาชอบกินกันจ้ะ จอยก็ ได้ฉีกนะ ฉีกเนื้อหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆ ฝอยอย่างที่เราต้องการจ้ะ แต่จะใช้เวลาฉีกนานหน่อยนะเพื่อนๆนะ เมนูพวกเนี้ย จะใช้หมูก็ได้ ไก่ก็ได้ เนื้อวัวก็ได้จ้ะปรุงก็ไอ้นี่เอาจ้ะนะ กะเอา ว่าเราชอบรสเข้มข้นแบบไหน ชอบหวานมากหวานน้อย อะไรก็กะเอาจ้ะ จอยไม่สามารถที่จะกะ บอกเพื่อนๆได้ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเนาะ แต่ของจอยอะจะออก หวานๆนิดๆอะจ้ะนะ อันนี้ก็คือเนื้อหมูจ้ะ ที่จอยได้ต้ม ต้มก่อนนะเพื่อนๆนะ ต้มแล้วค่อยมา มานำมาฉีกแบบนี้จ้ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆจ้ะนะ ตามเหมือนที่เขาขายนั่นแหละเพื่อนๆนะ ต้มไม่ต้องให้มัน ไม่ต้องตุ๋นซะเปื่อยต้มแค่พอสุกนะเพื่อนๆนะ ต้มแค่พอสุก พอสุก ก็มาพักไว้ให้เย็นแล้วก็มานั่งฉีกจ้ะนะ ใช้เนื้อหมูส่วนไหนก็ได้จ้ะ ขอให้เป็นเป็นเนื้อ ขอให้แค่ว่าให้มันมีเส้นยาวๆหน่อย อย่าให้มันเป็นเส้นแบบว่าสั้นๆแล้วขาดอ่ะเพื่อนๆให้มันมีแบบ เส้นยาวๆอ่ะ พอตอนทอดออกมามันจะสวยจ้ะนะ หอมแดงจ้ะ หอมแดงก็ กะปริมาณเอาเลยจ้ะ ชอบมากชอบน้อยก็ ใส่ไปเลย แต่ของจอยมันมีแค่นี้จ้ะนะ จอยก็เลยจะใช้แค่นี้ น้ำตาลทรายจ้ะ ก็กะเอาความหวาน เพื่อนๆชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย อย่างที่จอยบอกนั่นแหละจ้ะ ซีอิ๊วฝาเขียวจ้ะนะ ซีอิ๊วฝาเขียว แล้วก็ คนอจ้ะ นะ รสดีนั่นแหละจ้ะ ใส่รสดีลงไปจ้ะ กะเอานะเพื่อนๆนะ อันนี้มันขึ้นอยู่ปริมาณของคนกินนะเพื่อนๆนะ น้ำตาลจะใส่ไป มันจะออกเป็นหมูหวานฝอยอะจ้ะนะ หมูหวานฝอย ใครไม่ชอบหวานมากกลัวอ้วนก็ไม่ต้องใส่ขนาดนี้ ใส่พอให้มันมีรสชาติกร่อยๆเข้มข้นอะไรก็แล้วแต่จ้ะ แล้วใครชอบไอ้หั่น กระเทียมทอดลงไปด้วยก็ทำไปจ้ะ ของจอยไม่ไม่ไม่เอากระเทียมเนาะ ทำให้ลูกๆไม่เอากระเทียมจ้ะ เอาแต่หอม เปลืองจ้ะ อยู่เมืองนอก ใช้หลายอย่างเกินเปลือง แต่ถ้ามีรสรสดีอ่ะเพื่อนๆรสดี รสดีหรือคนอตาผงพะโล้อ่ะนะรสผงพะโล้อ่ะ เอาอันนั้นใช้แทนรสดีไก่ก็ได้จ้ะนะ เพราะว่ามันจะได้หอม หอมได้มีได้กลิ่นหอมของพะโล้จ้ะนะตอนตอนเอาไปทอดอ่ะ คลุกเคล้าจ้ะ เสียเวลาเวลาตรงนั่งฉีกนี่แหละจ้ะ ไปเราจะกินเนาะ เราก็ต้องฉีกจ้ะ จอยจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกจ้ะ ถ้ามันไม่ออกหวานๆมันก็จะไม่เป็นหมูฝอยหวานเนาะ บางคนก็ทำหมูฝอยแบบธรรมดาไม่หวานก็ได้จ้ะ ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะ ถ้าใครไม่อยากกินหวานก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ให้มันมีแค่รสกร่อยๆเค็มๆมันๆเอา นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ จอยก็ได้ตั้งด้วยไฟปานกลางจ้ะนะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ มันยังไม่ร้อนหรอก แต่ใส่ลงไปเลย เอา เส้นหมูเนี่ยไปคลุกกับน้ำมันจ้ะ อย่างเงี้ย สูตรใครก็สูตรมันนะเพื่อนๆนะ บางคนอาจจะทำไม่เหมือนจอยเนาะ หอมจะใส่ลงไป มีมากก็ใส่มาก มีน้อยก็ใส่น้อยตาม แต่ ในครัวเรือนมีจ้ะ นี่จ้ะ เอาไปคลุกกับน้ำมันอย่างนี้ นี่จ้ะ คลุกไว้อย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวความร้อนเขาขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่จ้ะ ค่อยๆเหลืองไปแต่มันคนบ่อยๆนะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะไหม้จ้ะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลไง เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ง่ายนะเพื่อนๆนะ แต่มันจะมาเสียเวลาตรงที่เราต้องมานั่งฉีกหมูฉีกไก่นี่แหละจ้ะ เป็นเมนูที่ง่ายไม่ซับซ้อนอะไรมากมายจ้ะ ใช้ ส้อมเขี่ยๆไหนที่เขาจับก้อนนะเพื่อนๆนะ เขี่ยๆเกลี่ยๆเขาอย่างเงี้ยจ้ะ ใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆจ้ะช่วงโควิด ใครที่ว่างๆไม่ได้ทำงานช่วงโควิดก็ มีเวลานั่งฉีกเนื้อ นั่งผัดไปเลยจ้ะเนาะ จอยนี่ก็ทำก่อนที่ว่าจอยจะไปทำงานจ้ะ นี่จ้ะ เอาส้อมอะเกลี่ยๆเขาจะ อันไหนที่เขาเป็นก้อนอะ แต่ว่าถ้าเราไม่เกลี่ยตอนนี้เราก็มันจะมันจะไม่เหลืองทั่วกันนะเพื่อนๆนะแต่ว่าถ้าเกลี่ยเสร็จอย่างเงี้ยแล้วตอนตอนสุกแล้วตอนที่เรารีดน้ำมันอะนะ ออกอะแล้วเราก็ต้องเอาช้อนส้อมเกลี่ยด้วยจ้ะ นะ จอยก็จะเอาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจอยจะไปกดใส่ในตะแกรงด้วยจ้ะ เราต้องไปกดเอาทัพพีกด ให้ไอ้นี่ออกจ้ะให้น้ำมันมันออกให้หมดเนาะ เทลงไป แล้วกด อย่างนี้จ้ะ ให้น้ำมันเขาออกนะเพื่อนๆนะ ให้น้ำมันเขาออกให้มากที่สุดจ้ะ เห็นไหมประมาณเนี้ย น้ำมันเขาก็ออกมาเยอะพอสมควรจ้ะ ใช้ส้อมสองอันจ้ะ เขี่ยเขี่ยเขา อย่าให้เขาจับก้อนกัน มากมาย นี่จ้ะ ถ้าเย็นแล้วเพื่อนๆก็เอามือ ทำอย่างนี้ได้นะเพื่อนๆนะยี่ยียีอย่างเงี้ยจ้ะนะ ตอนร้อนๆก็ใช้ช้อนส้อมจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ หมูหวานฝอยจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนะ ก็ลองไปทำดูจ้ะช่วงโควิดเพื่อนๆนะ มีเวลาก็นั่งฉีกหมู ฉีกไก่ ฉีกเนื้อ แล้วก็ไปทำในสูตรของจอยก็ได้จ้ะ ถ้าไม่ชอบหวานมากก็ไม่ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะเพื่อนๆนะ ลองเอาไปทำดูจ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ